เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาจะมารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา วันที่ 11 พฤษภา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง เลือกคนดีทำงานให้เทศบาล ตรวจสอบรายชื่อณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ บัตรแรกเลือกนายกเทศมนตรี กาได้ 1 หมายเลข บัตรที่ 2 เลือกสมาชิกสภาเทศบาล กาได้ไม่เกิน 6 หมายเลข